สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะ อยู่กับเกม The Ragnarok กันเช่นเคยนะครับ ก็มาที่ซีรีส์จัด tier การ์ด ตอนนี้เราอยู่กับการ์ดส่วนของเกราะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะสามสิบสี่ ใบด้วยกันนะ ก็จะค่อยๆไล่ไปนะครับ ใบแรกก็คือเปโกเปโก้การ์ดครับ ดูที่ดาวสูงสุดเลยก็ได้นะครับ Max เอช พี บวก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Vit บวกแปด Max เอช พี บวก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะแค่ไหนนะ ก็ถ้าเพื่อนๆเลือด สามแสน มันก็จะบวกเลือดมา เก้าร้อย ครับ แค่นั้นเองครับ เอาเป็นการ์ดย่อยไปเลยนะครับโลด้าฟ็อกครับ ดูที่ดาวสูงสุดครับ Max เอช พี บวกเจ็ดร้อยครับ เอส พี บวกเจ็ดสิบ เป็นการ์ดย่อยเช่นกันครับปิกกี้การ์ดนะครับ ดาวสูงสุดได้ Max เอช พี บวกเจ็ดร้อยนะครับ ไปครับ อยู่กับเปโกเปโกกับโลด้าฟล็อกเลยเนาะถัดไปครับเป็นปิกกี้ใบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ได้ Strength แล้วก็ได้ Physical Attack ครับ ชุดเกราะเนี่ยมันก็มีการ์ดให้เลือกไม่เยอะนะครับ Strength บวกแปด Physical Attack บวกยี่สิบสอง อาจจะมีคนใช้ขอไว้ที่ C แล้วกัน ไม่ได้แย่มากครับทิฟบัคครับที่ เจ็ด ดาวนะ เป็น AGI บวกแปดนะครับ เกมนี้สาย เอ ดี แอล เยอะครับ ผมไปส่อง top serv มาก็ใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น S หรือว่าเป็นเสกผมจะให้เป็น Tier S เลยครับ การ์ด Baby Desert Book ได้ INT บวกแปดเนาะที่ เจ็ด ดาวสำหรับสายเวทครับ ใช้งานได้จริงครับบล็อกเกอร์ครับ เจ็ด ดาวได้ Dex บวกแปด Physical Attack บวกสิบห้า นะครับ อาชีพที่ต้องอัพ Dex นำก็เห็นมีคนใช้บ้างนะครับ ไว้ Tier S แล้วกันเนาะถ้าเป็น Hunter สายเบิลก็น่าจะเป็น choice ที่ดี การ์ดคอนูตัส Strength บวกสอง P Def บวกหนึ่งนะครับ ผมคิดว่ามันอยู่ใกล้เคียงกับเจ้าปิกกี้นะ มันน่าจะเอาไปย่อยมากกว่าสติลชอนชอนครับ ลด damage ธาตุลม สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับกันพวกมอน damage ธาตุลมครับ A แล้วกันเนาะสำหรับพวกกันธาตุนะครับปูป้าครับ เจ็ด ดาวได้เลือดพันสี่ครับ แต่ก็คงไม่มีใครใช้กันนะครับฟอลลิงครับ ได้ค่า Luck บวกแปด Perfect Dodge บวก ศูนย์จุดห้า ครับที่ เจ็ด ดาว ค่า Luck เกมนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นค่าสถานะหลักช่วงต้นเกมเอามาใช้ได้แต่ช่วงกลางถึง late game เนี่ยฟอลลิงก็จะเป็นใบที่จะถูกถอดออกการ์ดมาโจรุสเมื่อได้รับ Physical Damage มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูจะได้รับสถานะ stun นะครับอัพเจ็ดดาวก็กลายเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นสถานะที่ดีมากนะครับ แต่ว่ามันมักจะถูกกันด้วยออกฮีโร่เป็นระดับ B แล้วกันใช้เฉพาะช่วงแบบ พี วี พี นะการ์ดซอสฟิตเปลี่ยนชุดเกราะเป็นธาตุน้ำครับก็จะเอาไว้ลงดันสัตว์เลี้ยงเนาะแต่มันไม่ต้องทำดาวครับขอนี้เป็น tier B แล้วกันนะการ์ดเต่าทองไฟของเรานะครับ เมื่อได้รับ Physical Damage มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูจะได้รับสถานะ Silent นะครับการ์ดที่กัน Silent ได้ก็มีแค่มาดุกเนาะซึ่งไม่ค่อยมีคนทำกันเท่าออกฮีโร่นะครับ tier B เหมือนกันข้อเสียของ Silent ก็คือถ้าเป็นอาชีพ เอ ดี แอล เขาก็ไม่สนใจครับเขาก็ตีรัวๆใส่เราอยู่ดีนะครับการ์ดดูเกบีครับเปลี่ยนเกราะให้เป็นธาตุลมครับผมคิดว่าเอาไปอยู่ C ไหมคือเราต้องการแค่ใบเดียวครับเราไม่ต้องทำดาวด้วยซ้ำครับ Dark Flame ครับเมื่อได้รับ Physical Damage มีโอกาสที่ศัตรูจะติดสถานะ Stone นะครับถูกทำให้เป็นหินไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เคลื่อนไหวไม่ได้แล้วตีได้ปะผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าอ้างอิงตามคลาสสิกเนี่ยตัวมันก็จะแข็งไปเลยนะครับการ์ดที่กัน Stone ก็มีไม่ค่อยเยอะน่าจะอยู่ tier B ครับเอาไปลองเลือกเลือกกันดูแล้วกันนะการ์ดหนอนแดงครับอากิโอเปลี่ยนเป็น ธาตุพิษผมว่ามันอยู่แค่ฝากสมุดหรือไม่ก็เอาไปเป็นส่วนของการย่อยนะครับการ์ดบาทอรี่ครับบาทอรี่นี่ก็ควรที่จะมีไว้ครับเป็นเกราะธาตุมืดนะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับดันสัตว์เลี้ยงควรจะต้องใช้เนาะต่อไปครับแซนแมนครับดันธาตุดิน tier C แล้วกันนะครับอ่าต่อไปครับการ์ดเพสครับเมื่อได้รับ physical damage มีโอกาส ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูจะได้รับ stone เนาะถ้าเราเป็นสาย INT ด้วยเนี่ยมันจะโอกาสเยอะกว่านะครับจะเป็นทั้งหมด แปดจุดสี่ แล้วก็ได้ INT บวก สิบสาม การ์ดเพสเนี่ยมีภาษีดีกว่า Dark Flame นะครับถ้าเป็นสาย INT ด้วยการ์ด Evil Druid ครับเปลี่ยนเกราะเป็นธาตุ Undead นะเกมนี้ธาตุ Undead ก็ติด frost ได้นะครับเพราะฉะนั้นไปอยู่ในส่วนของฝากสมุดหรือไม่ก็ย่อยไป tier D ครับการ์ดอโนเลียนเมื่อได้รับ Physical Damage มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะใช้ skill Attention Concentrate ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มค่า Dex แล้วก็ตรวจจับศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆนาน สามสิบ วินะผมไม่แน่ใจเรื่องของระยะในการตรวจจับนะครับแต่ว่าเห็น Top Serve ก็ใช้กันอยู่ครับ B แล้วกันอยู่ในแก๊ง พี วี พี อ่ะการ์ดม้าน้ำเรานะครับต้านทาน freeze บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลด damage ธาตุ water หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะเจ็ดดาวก็ต้านทาน freeze ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสามารถใส่ได้ สอง ใบในส่วนของเกราะด้วย tier A ครับติดแช่แข็งเกมนี้เนี่ยน่ารำคาญมากนะครับถ้าใครเล่น พี วี พี จะรู้ว่าโดน hunt trap frost รัวๆแล้วโดนเบิ้ลไปเรื่อยๆจนเฉาตายอ่ะเราทำอะไรไม่ได้อ่ะเราได้แต่อยู่นิ่งๆนะครับทำค่อนข้างยากเพราะว่าการ์ดมันเป็นระดับ rank A นะครับค่อยๆทำกันไปแล้วกันเนาะการ์ด Skeleton Prisoner ครับเมื่อได้รับ Physical Damage มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูจะได้รับสถานะ Sleep ในช่วง content พวก พี วี พี Guild War เนี่ยมันมารุมมาตุ้มมากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า Sleep เนี่ยมันโดนเคาะทีเดียวก็ตื่นแล้วนะเพราะฉะนั้นเอาเป็น tier D ไปแล้วกันนะการ์ด Sasquatch ครับเมื่อได้รับ P Damage ครับมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูจะได้รับสถานะ freeze ก็อัพเจ็ดดาวก็เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะใส่ได้ สอง ใบในส่วนของกอด้วยสถานะ frost ก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญสถานะ frost เกมนี้เนี่ยมันตีก็ไม่ได้ขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับคนอื่นตีเนี่ยน้ำแข็งก็ไม่แตกด้วยนะครับต่อไปครับการ์ดพาสนาครับเปลี่ยนเป็นธาตุไฟเนาะก็มีไว้ลงพวก Daily Dungeon นิดๆหน่อยๆนะครับก็ขออนุญาตว่าเป็น tier C แล้วกันเนาะควรจะมีไว้อย่างละใบนะครับการ์ดเปลี่ยนสถานะเกราะเนาะ Killer Mantis ครับเมื่อได้รับ Critical Damage มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับ Bleeding นะ Bleeding จะสูญเสีย Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ วินาทีสูงสุด สามพัน สามพัน เองเหรอไม่ใช่ ห้าพันหรอทำไมมันกลายเป็น สามพัน เองอะแต่เห็นแชทเขาบอกว่านอกจากติดสถานะเลือดออกเนี่ยมันจะตีเบาลงด้วยนะอันนี้แต่ในนี้มันไม่ได้อธิบายไว้นะครับแต่โดยรวมผมว่าสถานะ bleeding ก็ค่อนข้างดูเป็นลูกเมียน้อยอยู่ครับให้เป็น tier D นะต่อไปครับการ์ดไลบิโอครับเมื่อได้รับ physical damage มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ศัตรูติด stun นะครับถ้าเรา Dex มากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด โอกาส trigger จะเพิ่มขึ้นเป็น สองเปอร์เซ็นต์โอ้เฮ้ยอันนี้เยอะนะมันเบิ้ลครับจะ trigger เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อ Dex มากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด แต้มถ้าดูการ์ดเพจอะที่จะดาวก็คือ หนึ่งจุดสี่ บวก เจ็ด ก็คือ แปดจุดสี่ แต่ไลบิโอนี่เพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่ อ๋อแต่ทับซ้อนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นตัวใบที่ใส่แล้วคุ้มนะผมว่าดูดีกว่ามาเจลรุสเนาะเป็น tier B ครับถัดไปครับ Ghosting ครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับไป S เลยครับไปอันแรกเลยครับเปลี่ยนก่อนเราเป็นธาตุวิญญาณถ้าทำห้าดาวเนี่ยเราจะเป็นวิญญาณเลเวลสองนะครับถ้าเป็นธาตุ Ghost เลเวลหนึ่งครับ neutral เราจะโดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือแค่ Ghost ศูนย์ดาวเนี่ยเราโดนเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แต่ถ้าเป็น Ghost Level สอง ก็คืออันนี้ครับ ก็คือเราจะโดน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีทุนหน่อยควรจะทำห้าดาวนะครับ เราจะได้ไปตีพวกบอสตัวหลังๆได้ เอาจริงๆเนี่ยมี Ghost ศูนย์ดาวเนี่ยก็สามารถตีบอสได้ถึงบาโฟแล้วเนาะ Demon War จะตีได้ประมาณชั้นสอง ชั้นสาม แรกๆ เอ็ม วี พี Paradise ก็ตีได้เกือบหมดเลยนะถึงชั้นสิบ แต่เราอาจจะตีพวกบาโฟไม่ไหว แต่ตีมิสเทสไหว ถัดไปครับการ์ดออกลอดครับ สะท้อนความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูก Physical Attack นะครับ แล้วก็ Max เอช พี บวกพัน ถ้าทำห้าดาวก็คือสะท้อนเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดบวกเป็นพันนะครับ ก็เห็นไม่ได้ทำดาวกันเท่าไหร่นะ เป็นใบที่เหมือนใส่เอามาเพิ่ม ซี พี เฉยๆนะครับ สะท้อนได้แค่ Physical Attack ด้วย ว่ามันเป็นแค่ tier B นะ ต่อมานะครับการ์ดเบรดเดสเมื่อได้รับ Physical Damage มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติด curse เดินช้า แล้วก็ความเสียหายลดลงนะครับ ลดลงอย่างมากนี่ก็ไม่รู้ว่ามากแค่ไหน ขออนุญาตไว้ที่ดีแล้วกันการ์ดโซเนอร์ครับ P Def บวกเจ็ด M Def บวกสี่ อัพห้าดาวก็บวกเป็น สามสิบสอง กับ ยี่สิบ น้อยมากนะครับ ชุดเซ็ตก็ไม่มี อันนี้ห่วยจัดนะครับ ไป tier D ครับแองเจลิงครับ เปลี่ยนชุดให้เป็น Holy ครับ ที่ห้าดาวเนี่ยจะเป็น Holy Level สองนะ แค่ Holy Level แรกเนี่ย คนที่เล่นพีก็กระอักเลือดแล้วนะ Holy Level หนึ่งเนี่ยคือ Holy Light เบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โดนพวกเวทอื่นๆเนี่ยเบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คือเข้าแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าเป็น Holy Level สอง Holy Light เบาลงแค่ ยี่สิบห้า เนาะ พวกเวทลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Angeling ก็ใช้ได้ดีใน พี วี พี ครับ ให้เป็น Tier S เหมือนกันเนาะ Ghosting จะเด่นในเรื่องตีบอส เอ็ม วี พี มากกว่า ถ้าใส่ทั้ง Ghost ทั้ง Ang เนี่ย การแสดงผลมันจะแสดงผลใบที่อยู่ข้างบนสุดนะครับ ไม่ได้แสดงออกพร้อมกันทั้งเป็นทั้งชุดเกราะวิญญาณแล้วชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์นะ เคตูลานุกการนะครับ กิ้งก่าน้ำแข็งเป็น เอ็ม วี พี ต้านทาน monster ธาตุไฟ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage ธาตุน้ำอีก สองเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับ P Dam หรือว่า M Dam จะใช้ skill Frost Nova Level ห้า ข้อสังเกตก็คือไม่ว่าจะโดน damage กายภาพหรือเวทนะครับ มีโอกาสเอ่อไล่ Frost Nova นะครับ อัพดาวเนี่ยก็เพิ่มต้านทานมอนธาตุไฟแล้วก็ damage ธาตุน้ำอย่างเดียวนะ ที่ศูนย์ดาวก็ถือว่าพอใช้งานได้แล้วนะครับผมผมว่าไปอยู่กับออกลอดแล้วกันแถวๆพวกนี้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Nonnoi ไว้ด้วยนะครับ สามารถ Comment เพิ่มเติมแนะนำได้เลยนะครับ ยินดีมากๆนะมาช่วยกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลเกมนี้มันน้อยจริงๆนะ อันนี้ผมก็สรุปตามเท่าที่รู้ข้อมูลมาแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けて。